ไปกันเลย
เดี๋ยวรอเดอะไลออนก่อนนะเดอะไลออนยังมาไม่ได้เลย
ไม่ต้องรอเดินไปเลย ติดอะเมื่อกี้มันติดแบบว่าเดินไปแล้วหัวมันชนนะคะ เดี๋ยวลองไปอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากว่าเห็นหูไหมหูสิงโตมันใหญ่นั่นเองนะ ชึบ นี่มันก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคน
ข้ามาสามปีเลย
เอ๊ะนี่นะ ฉากที่เราอยู่น่ารักมากๆเลยนะ ชื่นชมไปค่ะ
มันมาริโอของจริงเลย
เอ๊ะลงมาก็จะเออเจอกับอะไรเนี่ย อันนี้คือทีมของใครอะคะ ข้างหลังนี้มีด็อกเดย์ด้วยอะ มีแคทแนปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เหมือนว่ามีมาริโอเหรอ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ ใช่ตัวนี้ปะ
แต่รูปเหมือนมาริโอจริงเลย
เออ ตรงนี้คือใครอะ
ด่านเหมือนมาริโอจริงเลย
เฮ้ย เขาเห็นเราแล้วนะทุกคนนะ กดกด
มันก็
กดดิกด กดไปวิ่งวิ่งนะคะวิ่ง วิ่ง เออเขาเราซ่อนได้ปะ
เก็บเหรียญก็
ชึบชึบไม่กงไม่เก็บแล้ว อ่าไปหนีนะคะ หนีเรียบร้อยหนีหนีหนีชึบชึบชึบพี่พี่ฟังหนูดิอ่ะ
ดาว
เอ๊ะเขาอยู่ไหนอะแอบแอบ เออบันไดอยู่ไหนเออหาไม่เจอ ยี่ใครอยากจะมา challenge ตัวเองไหม
มีเข้ามาได้แล้ว
<laughs> อ่าก็เหมือนว่ารีวิวเกมนี้เออต้องกดปุ่มอีกไหมคะ
ไม่ต้องกดแล้ว
ไม่น่าจะต้องกดแล้ว ไปกันเลย ในเกมเขาก็ทำภาพได้สวยมากเลยนะ มี prop เป็นเหรียญด้วยหรือว่า golden coin นะ ที่แบบว่าคุณมาริโอเนี่ยเขาจะต้องไปเก็บเหรียญตัวนี้ในเกมเกมของเขาอะไรอย่างเงี้ยบูกันกระตกลงมานะเขาจะโดดท่อแล้วก็มีเหรียญอยู่อะไรประมาณนี้ เออ ไปเดินโดนอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เขาตามมาไหมเขาตามมาไหมคุณซันเซ็ตดูให้หน่อยดีข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมีคนตามมาปะกระโดดไม่ถึงอีกแล้วอย่างเงี้ยทำไงกันนะ โดนมาริโอนะคะ ก็สำหรับมาริโอที่ชอบก็เป็นมาริโอยูลอฟกี้นั่นเองนะ พูดกันไปเลยนะคะมีไอดอลในดวงใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไปเจอกับความเป็นดาราของพี่จอเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็ฉายแสงให้กับน้องคนนี้มาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ฝากผลงานไปด้วยค่ะ เอ็ม วาย เอฟ เอ เอ็ม วาย ศูนย์ แปด นะ MyFamy ศูนย์ แปด นะคะ อยู่กับคุณ Sunset ศูนย์ แปด ด้วยแล้วก็ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะ อย่างตะกิดตะกวงตะกร้าอะไรก็ตามนะคะ เราจะขอกระโดดไปแล้วกันนะชื่ออ้ายนี่ก็นะกระโดดลงมาแล้ววันนี้นี่นี่ไปอีกนะคะ
เดอะไลออน
เออ เอาแล้วตกลงมาเมื่อกี้กระโดดไปใหม่ก่อนนะ ฝึกความกล้าในตัวคุณนะคะ Roblox ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คุณสามารถ challenge ได้นะคะ เราเป็นคนที่ชอบคำว่า forever young มากๆเลยนะอ่ะค่ะ การมีเด็กที่ถ้าคุณจะไม่เบื่อก็คือคุณเล่นไปกับเขาสิคะ แบบ The Lion Time หรือว่าถ้าคุณไม่สะดวกก็เปิด The Lion ให้เขาดูได้นะคะชนะของเราอ่ะ
มาเล่นหรือปะ
กำลังจะพูดนะหน้าของเราค่ะ M Y F A M Y ศูนย์แปดนะคะ
ก็เดือไลออนตัวเล็กอ่ะ ก็เดือไลออนตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีรูตรงนี้เพื่อนๆระวังดีๆ เออไปกันใหม่นะ ชึบชึบแค่ไม่ติดก็พอแล้วนะ กระโดดกระโดด รู้สึกว่าเออเกมนี้ไม่ไม่ได้แหลกไม่ได้หน่วงเลยนะคะ ทุกอย่างถือว่าสมดุลมากๆเลย แล้วก็ฉากก็สวยงามด้วยนะ ชื่นชมนะคะ เป็นคนชอบสไตล์แบบนี้นั่นเองนะ อ่ะมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บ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 อนาคตข้างหน้าไงก็ฝาก Sunset Zero Eight ด้วยนะคะ เผื่อได้เข้าสู่วงการของ Creator หรือว่าได้สร้างเกมของ Roblox อะไรก็ว่ากันไปนะคะ บอกเลยว่าช่วยมาดูน้องตั้งแต่น้องกำลังห้าขวบเลยนะคะ ปึ๊บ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 
มาเก็บเหรียญโซ่ตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่เก็บนะคะ มันเป็นแค่ prop นะอ่ะไปกันต่อเลยขูดขูดนะคะ ก็จะเหมือน Prison Run เกมอื่นๆที่เราได้รีวิวหรือว่าได้เล่นเพื่อนๆดูกันไปนะคะ
เบ็ดจัง เออ
ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูเลยนะ ตอนนี้channel ของเราเนี่ยมีประมาณเอ่อจาก ห้าร้อย วิดีโอแล้วหรือว่าเลยไปแล้วไม่แน่ใจนะคะ
นี่ห้องลับ
ก็ค่อนข้างที่จะออก episode แบบ เออ ก็อันไหนที่เห็นก็ออกเนี้ยค่ะ บางทีก็คือแบบว่าไม่เห็นว่ามีคลิปหลงเหลืออยู่
ฟิว
แล้วก็ต้องเอาขึ้นมาประมาณนี้นะสำหรับคนที่การจำกัดการใช้นะคะ ก็คือใช้เป็นโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวเลยอะก็ลองคิดดูว่าทำได้ยังไงนะคะอ่าประมาณ สาม เดือนวันแรกเท่านั้นนะคะ พา channel เข้ามาอ่าใกล้ ห้าร้อย episode กันไปเลยอะตรงนี้เหมือนว่าโดนลาวาไม่ได้นั่นเองนะคะ
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บหรอก
มาดูมาดูปลาตรงนี้อ่ะ
เขาหลอกเขาหลอก
ดีดีแค่ลงไปดูปลาเฉย
นี่มันต้องกระโดดแบบนี้คืออะไรรูบิกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ยได้ไหมได้ไหมนี่มันก็ง่ายๆหรือเปล่าลองลองลองกันนะคะ ถ้าอันไหนไม่ได้ก็ซูมออกมาค่ะ ถอยมานิดนึงนะ คุณจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะนูจาก็เสียเวลาไปถอยไป real life ตัวเองมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ๆเฮ้ยไอ้กบมาริโอ
ได้มาเท่านี้ค่ะ ก็ฝึกกับทัศนคติตัวเองต่อไป
กบมาริโอ
แล้วก็หวังว่าพี่ๆจะช่วยฝึกทัศนคติของน้องให้ดีขึ้นด้วยรวมถึงคุณซันเซ็ตด้วยนั่นเองนะคะ ก็ทำตรงนี้ก็เพื่อที่จะมีอีกคนที่เป็นคนดีในสังคมเกิดขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กี่น้ำหรือว่ายังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ตกกันลาวากันไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะ ร้อนฉากกันมาที่พื้นเท้านะคะ เออ ไปเลยไหมคะ
แล้วก็มีนกนกปลาอยู่ในลาวาด้านสงสารจังอะ
ชึบ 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 ชึบเอาเราต้องรีบไปเมื่อกี้เราร้อนเท้ามากๆเลยนะใส่รองเท้ามาหรือเปล่าใส่รองเท้ากันมาด้วยนะคะ เล่นเกมนี้นะ เออ มาดู step ของคุณซันเซ็ตกันตรงนี้เลยนะคะ เป็นตากล้องอีกแล้วนะ ก็นี่เป็นเด็กของเรานั่นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะ เย้คุณได้อยู่ในเออ channel ของไอหรือว่า channel ของคุณ
แล้วมารีไปตุย
ดี บี นั่นเองนะอืม Sunset Zero Eight ค่ะ The Lion นะคะ คุณอยู่ใน channel M Y F A M Y Zero Eight นะ กด Subscribe ให้หรือยังคะ channel ของเรา Made for Kids ด้วยนะ เออ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านใดพี่เลี้ยงเด็กหรือว่ายังไงก็มานะคะ
แล้วก็
เป็น viewer ให้กับเราด้วย แล้วก็คุณก็ได้สิ่งดีๆ Trade off กันไปนั่นเองนะ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนะคะ ต้องการคนสนับสนุนตรงนี้มากๆเลยมาค่ะ เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ส่งให้คุณ Sunset กันเลย คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ มีใครคิดถึงเราสองคนบ้างไม่มีอะ
ผ่านมาได้แล้ว
<laughs> อ่ะก็เล่นกันได้สองคนนะ เออไม่มีใครคิดถึงใช่ไหม
กว่าจะผ่านได้
ลองดูแล้วกันนะ เอออย่าอย่ามาคิดถึงเชียว
อันอันนี้
ไป เอ้ย มีอะไรมาบังจอมแฟบแฟบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาใหม่นะคะ
มีหนาม
เกมแพ้คนไม่แพ้
เราโดนกินเข้ามาแล้ว
ปาดมีอะไรละวะละวะเฮ้ย แอบ เอ๊ะนั่นไงใครเห็น มาแอบแอบไปเลย นั่นนั่นนั่นมีต้นไม้หรือดอกไม้อะไรไปดูกัน
แล้วก่อนดีมีตุ้ย
เอ๊ะได้ได้ได้ยืนรอ โอ้เป็นฉากที่สวยมากๆเลยมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเราต้องวิ่งไปตรงนู้นซะแล้วสิไปไป จะทันไหมอ่ะ ทันแหละมั้ง เออทัน ไม่ทันนะ ตุยเย่ เอาใหม่คุณซันเซ็ตมายัง
จะไม่พาเลย
นี่ไงเนี่ยคุณซันเซ็ตอยู่ไหน รอรอ รอนี่คุณซันเซ็ตอยู่ข้างหลังนะคะกำลังมา อ่ะสวัสดีค่ะฮัลโหล everyone มีใครได้ยิน <laughs> ไม่มีใครเปิดลำโพงเลยนะคะก็ทดสอบนะคะว่าเปิดไมค์ตัวเองแล้วจะกล้าหรือไม่กล้าก็บอกเลยนะคะว่ากล้านะเจอคนคนมากๆมาเยอะแล้วนะคะตรงนี้แค่แบบว่านิดเดียวเองมาค่ะ คุณซันเซ็ตก็กระโดดมาเรียบร้อยนะมาเลยนะอันนี้มันง่ายเกินไปเขาอาจจะทำไม่ได้นะเป็นคนแบบเดียวกันนะคะเราทำอะไรง่ายๆไม่เป็นนะอืมค่อนข้างมีความซับซ้อนในตัวเองนะเนื่องจากว่าไม่ชอบแบบว่าเออซ้ำกับใครนะไปกันเลยค่ะ มามาตามมาตรงนี้นะคะมาต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะ
วิ่ง
เร็ว
ทัน
อ่ะไปกันต่อไปกันต่อทุกคนมาตามมา ทุกคนตามมาดีตามมาเลย มีใครยังไม่ตามมาเดี๋ยวโดนหินทับมา เนี่ยเอามา
โดนทับเหมือนกันเลย
เอาไปใหม่ไปใหม่ตายก็ตายพร้อมกันนะคะแล้วก็ความหวังสุดท้ายนะเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องเอาอะค่ะ อ่ะ M Y F A M Y นะคะร่วมสนับสนุนเราสองคนได้นะ
ว้า เกือบ
เออ ชึบ เมื่อกี้อะไรบาบังแฟแฟ ไม่มีอะไรมาบังก็ตกอยู่ดีแล้วเราไปผิดทางนั่นเองนะคะก็ดีแล้วกลับมาชึบปึ๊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 บเพื่อนวิ่งมาเลย เพื่อนบอกว่านี่เจอคุณซันเซ็ตเรียบร้อยแล้วเออพาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย เอาอีกแล้วชวนไปอีกแล้วนะคะมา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  คราวนี้น่าจับรอดแหละนี่ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้าว เอ้ยทันเออเอามามามาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยไหมคะ
เอ๊ะ เลอะเลอะ ใช่
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยคุณซันเซ็ตมานะ ทุกคนดูลาดเราไว้ เฮ้ยมีคนตุยเพื่อนออกไปอย่างไวนะคะแล้วว่าหินมาทับเลย แล้วเดี๋ยวลีก ไป โอ้โหโอ้โหทำไงดีวิ่งทันไหมเนี่ย เอ๊ะไม่ทันตายนะคะเอออะไรกันนะเนี่ย มาใหม่มาใหม่ จึ๊บ จึ๊บแอบดู แอบดูไปเร็วไปเร็วมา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  ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วลบลบ ไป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 แล้วหินไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งนะคะ ทุกคนคะเชียร์คุณซันเซ็ตสี่โรเอกด้วยนะ เอ๊ะ my gang นะคะ my buddy นั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวเอาตัวคุณซันเซ็ตไปก่อนนะชืบ อ่าคุณซันเซ็ตไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยเราก็ตาของเราบ้าง
ว่าตุยนะ
เออทันไหมมาแล้ว เราไปเริ่มใหม่เลย โทษทีที่รอนาน อ่าไปโชว์สเต็ปกันไปรอบเดียวผ่านให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน รอ รอหินอ้า ยังไม่ทันโชว์สเต็ปเลยเดี๋ยวสองเริ่ม อ่ะ โชว์สเต็ปให้ทุกคนดูนะคะ แบบรอบเดียวผ่าน
อะไรอัสสู้แต่อะไรอัส
The Lion สู้ๆนะคะ มีเสียงจากคุณซันเซ็ตมานะ ขอบพระคุณมากนะคะ เอฟเฟกต์ปืนไปไหน เอฟเฟกต์ปืน เออวิ่ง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  เอามาแล้วนะคะ เอฟเฟกต์ปืนเรามาแล้วเออ นี่รอดรอดรอด ไป มาแล้วมาแล้วคุณซันเซ็ตขึ้นบันไดเลย
รถทัวร์
รอดชัวร์
ขึ้นระวังบอส
ไปกันเลย
ระวังบอสนะ
เฮ้ย จะเจอกับบอสอีกแล้วนะ นั่น นั่น นั่นไง
เก็บเกิล
เร็วเร็วรีบไปกดคันโยกกันเถอะ
รีบไปกดคันโยก
เร็วทุกคน หนีหนีหนี หนีมาเลยนะ คนทุกคนหนีมา เราก็วิ่งตาม The Lion มาเลยค่ะ มันจะมีบันไดอยู่ทางนี้อ้า
ดีวิตุย ดีวิตุย
เอาขึ้นบันไดให้ได้นะคะ เฮ้ย เจอใคร
ดีวิตุย
ดีบีดีบีวิ่งมา ดีบีเก่งนะคะด่านนี้นะ ก็เลยไม่ได้ต้องห่วงเขาค่ะ เอ๊ะดูดิต้องห่วงตัวเองนะเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน ดูเขารีบมาแล้วทุกคนเขารีบมาแล้วเนี่ย เออมาเร็วคุณซันเซ็ต มาค่ะ เฮ้ยเจอคุณซันเซ็ตแล้ว
รอดแล้ว
อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นมันลายตาละทุกคนดู มันแบบเหมือนว่าหลอกล่อเราหรือเปล่านะ จะตกไหมไปกัน ไปคุณอ้า ตกลงมาอีกแล้วไงไง ไงยังไงยังไง ยังไงยังไง พี่พี่มาริโอพี่ฟังหนูดินี่ นี่นะคะ ก็เป็นความตื่นเต้นนะคะดักรออยู่ข้างล่างอ่ะเอ้ยจะตกจะตกเอ้ยจะตกตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไง เป็นไง พี่เขาหนวดเฟิ้มหล่อเฟี้ยวไหม อืม ว่ากันไป เออ เอาไงดีให้คุณซันเซ็ตเล่นให้ดีกว่า
ไป
เอ๊ะงั้นลองไปเล่นเองกันดูนะทุกคน
ก็ด่านนี้ได้ไง
เอ๊ะ
นี่มันคือรอบเดียวผ่านเลย
แน่จริงมาจับมาจับมาจับมา ดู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 ความที่เด็กมันขิงนะคะ
อืม
เออ
อืม
ติด
อืม
พี่ พี่ฟังหนู พี่ไม่ฟังหนูเหรอ
นี่เห็นอะไรอ่ะแล้ว
พี่ฟังหนู
เด็กมัน
อ้า ย
วัดเดอฟ้า
เอ้ยติดแล้วทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ เป็นคำอุทานนะก็ฟังให้เป็นตลกไปแล้วกันนะคะทุกคนนะ ไม่รู้จะดุอะไรเริ่มเหนื่อยนะคะ ชึบ ไป มาดิมาเด้มา มา มา เอาปลาจับเปล่า จับเปล่า นี่แน่แบบแหล่ ไหนพี่เขาเออเดินกลับไปเลย
ใครบอกว่าแบลแบล
ชึบ บิวขึ้นมาได้หรือเปล่า
ไง ตัวอยู่ดี
ขึ้นไปแล้ว
ตัวอยู่ดี
ไป
ตัวอยู่ดี
จืบเอ้ยอะไรอ่ะทำไมตัวเด้งมา ก็เมื่อกี้ขึ้นแล้วอ่ะ คุณซันเซ็ตอ่ะ
ก็
เอา เนี่ยนะก็ ขึ้นบันไดไปก่อนเลยนะคะ เหมือนว่าที่มันเต็มแล้วชนกันนั่นเองนะ เออ ไอก็ตั้งใจเล่นมาไม่ตลกนะคะ
ฮ่า ฮ่า
ชึบไปดีกว่า
กูจะเจ๊เจ๊
ไปแล้ว แอบแอบได้ปะ
โดนเด้ง
เขามาปะ
เด้ง
มีใครเห็นมาริโอบ้าง
เด้ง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 
มีใครเห็นมาริโอบ้างคะ ชื่นชอบมาริโอดูลอฟกี้นะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ
ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อก
จึ๊บ เอ๊ะมีใครเห็นบ้างคะ
นี่เราอยู่ตรงนี้เลย
มีใครเห็นเขาตามเรามาบ้าง เอาหลีกไปนะคะ ช็อตเด็ดนะ เออเนี่ยเขาไม่ยอมหลีกอะคุณซันเซ็ตงั้นเดี๋ยวเกมนี้จบแค่นี้แล้วกันนะเพื่อนๆมาลองเล่นกันดู จะเจอคุณมาริโอแบบนี้เลยนะคะเอาไปเจอกันเกมหน้านะ บาย นี่ไปอีกทีหนึ่งไปอีกที ที่สุดท้ายพี่ดูนะ พี่จับหนูไม่ได้พี่ฟังหนู เฮ้มีใครยังไม่เห็นมาริโอบ้างดูนะคะ เขาใส่ชุดเอี้ยมนะอ้าดูดู นี่นี่แบะแบะ เอาล่ะค่ะทุกคนมาเล่นเกมนี้ด้วยตัวเองดูนะคะ เออเราเจอพวกเราในเกมหน้าได้เลยนะ